Yeah. Yeah. กูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง วันนั้นกูไปขายของ แม่กูบอกว่าต้องขายให้หมด กูไปขายหน้าโรงเรียนจนเกือบจะหมด กูก็กลับไปขายให้พี่ กูก็เสือกเข้าไปอย่างมึน กูเห็นแม่พี่ถอดเสื้อผ้า และหน้าเขาก็อย่างอื่น แล้วเขาก็รีบเอาผ้าขนหนูมาปิด ปิดก็ปิดจริงแหละ แต่ปิดไม่สนิท ปิดไม่สนิท กูก็ปล่อยไป แล้วกูก็ถามว่าเขาอยากซื้ออะไร
เขาบอก
จะซื้อข้าวมันไก่ และกูถามว่าจะเอาอะไรอีกไหม เขาก็บอกไม่เอารีบไปไกลๆ กูก็งงกูผิดอะไรแล้วพี่มึงจะรีบไปไหน มึงยังไม่จ่ายเงิน มึงยังไม่จ่ายเงินไอ้สัส พี่กูบอกเดี๋ยวจ่ายกับแม่ กูก็โอเคแล้วก็รีบไป ผ่านมาสองอาทิตย์ยังไม่จ่ายเงินเลยไอ้จังไร ยังไม่จ่ายจ่ายไม่จ่ายจังไรจังไรจังไร อ่ะกลับมาก่อนกลับมาก่อน ตอนนี้เรื่องก็มีเท่านี้ ก็ฝากหน่อยกับเรื่องของกู ไม่รู้จะเล่ายังไงเลยลองทำเป็นเพลงดูทำเป็นเพลงดูดู ไม่รู้ว่าพวกมึงจะชอบไหม มันอาจจะไม่ถูกใจพวกมึงสักเท่าไหร่ แต่เพลงนี้กูเขียนมาจากใจ ใจเหี้ยแหละ แม่งประสบการณ์จริง ไอ้สัส ไปละ บาย